เฮ็ดหยังล่ะเจ๊
ทุบหนังบ่าวเฒ่า
เอาท่านผู้ชม
ให้กินบ่น้อ เอฟซีน่ะ
โอ้ กินหอยเขายังกินหนังเขาหมดตัวเนี่ย
กินแต่นี่ล่ะเฮามื้อนี้
ได้หนังมาแต่ไสได้เจ๊
อันเจ๊ไปตลาดไปเห็นว่าบ่าวเฒ่ามากแหม
ท่านผู้ชม เคยกินบ่ จีหนังงัว จีใส่ไฟแล้วก็มาทุบมันบ่เจ๊
ค่ะ เผาเลยเดี๋ยว
เผาเลยเห็นบ่
อันจีในไฟนี่ไหมคะ
เอาท่านผู้ชม ถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน แล้วแล้วมาเจ๊
แล้วแล้ว
ได้ยินแต่เสียงเจ๊ทุบหยังสะดอกท่านผู้ชม โอ้ หนังท่านผู้ชม
เหลืองอุยหุยบ่
ยำของด้วยเจ๊ เป็นไงเจ๊ก็เป็นแต่เหนียวแท้
บ่เหนียว
ท่านผู้ชม หนัง เจแล้วจีหนังนะว่าเจแล้วทุบหยังกับข้าวก็เต็มสองหม้ออยู่มื้อนี่ กินกันสามคนนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลมากินนำกัน เอาแม่หมูเพิ่นมากินข้าวนำบ่
เอาตะเวนเพิ่นวางเลย
เพิ่นมาจังได บอกเพิ่นมาเอาส้มนำนี่นะท่านผู้ชม ขอบคุณเจ๊ดาวดอยทองท่านผู้ชม นี่ครับ ผู้ใดอยากสั่งนะผม จากไร่ดอยทองนะผม เชียงใหม่นะครับ เพิ่นให้มาสองกล่อง เพิ่นว่ากล่องหนึ่งกินนำกันเด้อ อีกกล่องหนึ่งเพิ่นฝากไปพี่สาวบ่าวเฒ่ายายอ้วนท่านผู้ชม นะครับ ขอบคุณเจ๊ดาวดอยทอง ขอบคุณเพิ่นหลายๆ อ่ะ นะเจ๊เนาะ
บักส้มแซ่บ
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเจ๊เด้อ
ขอร่ำๆรวยๆ
มากินข้าวนำบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเอฟซีทางช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม พ้อกันคือเก่านะครับ ย่ำมื้อค่ำกับย่ำกินข้าวเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเจอกันเวลานี้นะครับ ก็คือเห็นแหละครับ ช่วงกลางวันบ่าวเฒ่าบ่มีเวลา บ่าวเฒ่าก็เดินทางทั้งวัน
ใส่บักกอกคือเก่าเด้
จังว่าจะได้เอาส้มไปส่งพี่สาวนำอยู่ เพิ่นย้ำว่าให้ยายอ้วนเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ต้มปลานิลใส่บักกอกท่านผู้ชมมื้อนี้ คืออยากซดน้ำฮ้อนๆ แล้วก็ลาบหมูมื้อนี้ ป๊าด สองหม้อ กินสามคนท่านผู้ชม สะเดา สะเดา อันนี้ของขมบ่าวเฒ่ามัก มะระก็ชอบนะครับผม มื้อนี้ไปก็อุดหนุนมะเขือกับยายน้อยฝันแม่นท่านผู้ชมนะ เพิ่นปลูกสวนมะเขือเพิ่นงามงาม อุดหนุนมาสองถุง ถุงละ 20 บาท ถุงบักใหญ่ สมาได้ฟรี มะเขือกระไดเจ๊
ได้หลาย
ยายน้อยเพิ่นให้มาหลาย
เพิ่นตั้งให้บ่าวเฒ่ามา
เออ บ่ เพิ่นก็เฮ็ดขายถุงละ 20 ถุงใหญ่ๆ ซั่นละเจ๊
ผักกะแซ่บแซ่บเด้
เออ เจ๊ก็ว่า เอ้า บ่าวเฒ่ามะเขืออยู่หลังบ้านก็เต็มอยู่
มะเขืออยู่
เออ อุดหนุนกันท่านผู้ชมนะครับ
แม่น
ใส่เจ๊หนัง อ่ะ ใส่ถ้วย แต่วิ่นดิยำได้บ่นี่
บ่ กินแต่เฮาล่ะ เพิ่นกินบ่ได้ดอก ฟันบ่มีตะวิน
ท่านผู้ชม สมัยตะกี้กินหอยเขา กินหอยเขายั่ง กินหนังเขาหมด ท่านผู้ชม มันเคี้ยวบ่
เขาเบิดก่อน
เขาหมดก่อน มันเหนียว ผู้ใดแข้วดีผู้นั้นเนี่ย
เจ๊เป็นคนฮีตของเก่าตัวบ่าวเฒ่า จักเป็นอีหยัง เป็นบ้านๆ พื้นๆ
แม่เจลุยแม่กินข้าวแม่ ผู้น่ะ สองหม้อท่านผู้ชม กินกันสองคนนะ กับตะวินเพิ่นก็จะกินอยู่โต๊ะ
เจ๊ก็กินกับหนัง
เอาเจลุยลุย สดให้เอฟซีเบิ่งดูต้มแซ่บบ่ คือตักให้ตาบ่าวเฒ่า
เจ๊กินกับหนังนะ แม่ก็อยากเปลี่ยน
เฮ็ดจังใดสิจ่อยบัดนี้ เฮ็ดจังใดสิอ้วนท่านผู้ชม
ฮะ
นะครับ เอานะครับ คืนนี้นะครับผม มื้อนี้คืนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม นะครับ มากินข้าวแลงนำกัน ต้มปลาหม้อหนึ่ง ลาบหมูหม้อหนึ่งนะครับ พุ้นนะ แล้วก็จี่หนังนำ อันนี้ส้มผัก ส้มผักหยังก็เจ๊เนี่ย
ส้มผักอันเขียวปี
ส้มผักเขียวปี
จ้า แซ่บ
แซ่บ แซ่บอีกแล้ว
ของย่า ท่านผู้ชม แซ่บบ่
<laughs> ของย่าแซ่บอย่าง เอานะครับ กินข้าวแล้วจะพาเอฟซีไปรับชมรับฟังนะครับ ถามมากันหลาย คุณปุ้ยบัวใหญ่ชุดบนอย่างเดียวนะครับ ชุดบนเพิ่นบ่ได้ลงมาโดนท่านผู้ชมนะครับ หลักร้อย แต่ก่อนก็ถือว่าเป็นเซียนหลักร้อย ชุดบนนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แต่ล็อกบัวใหญ่กับชุดล่างนะครับ ก็ถือว่าแม่นทั้งล็อกบัวใหญ่ 15 มา 51 นะครับ ชุดล่างเพิ่นกะถ้าเต็มชุดเพิ่นกะ 15 นะครับ แต่ว่าเพิ่นให้บ่เต็มชุดนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ กินข้าวแล้วจังไปชมไปฟังนำกันนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 14 จะลงให้เช้าวันที่ 14 กุมภา 2568 ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน จังไปชมไปฟังนำกัน
มาค่ะ
นะครับ ขอบคุณเจ๊ดาวดอยทองเด้อเจ๊เด้อ ให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ทั้งครอบครัวนะครับผม
ค่ะ
รวยแล้วให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ กินข้าวก่อนท่านผู้ชม พุ้นนะ โอ้ สองหม้อ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วท่านผู้ชมนะครับ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ชุดบนอย่างเดียวนะครับ หลักกะหลักร้อยนะครับ บ่ได้ลงให้เอฟซีโดนนานแล้วท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ จะลงให้เอฟซีได้เบิ่งก่อนคุณปุ้ยว่านะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ได้อท่านผู้ชมเด้อนะ เพราะว่าดึกแล้วนะ เอฟซีเพิ่นก็จะพักผ่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ <laughs> เป็นจังไดนะครับ กินข้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ นะครับ เป็นจังไดอากาศทั้งบัวใหญ่นะครับ
พอดี พอดีครับผม
พอดีแม่นบ่ครับ อากาศกำลังเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
ชุดบนเนี่ยบ่ได้ลงให้เอฟซี โอ้ โดนแล้วเนาะคุณปุ้ย
โดนแล้วครับผม
ลงแต่ชุดล่างนะครับ ลงแต่ชุดล่างนะครับ แต่ก่อนท่านผู้ชมนะครับ แต่ก่อนคุณปุ้ยบัวใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นเซียนหลักร้อยนะครับ ชุดบนก็ถือว่าแม่นนะครับ เป็นพระเอกประจำช่องเลยนะครับ ก็มาหยุดอยู่ หยุดมาโดนนะท่านผู้ชมนะครับ ชุดบน เอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะครับ สำหรับเซียนภูตน้อยคุณปุ้ยบัวใหญ่ ชุดบนอย่างเดียว หลักกะหลักร้อย งวดนี้ได้อยู่บ่ครับคุณปุ้ย
ได้แล้วครับผม
นี่คือเอกลักษณ์ของคุณปุ้ยนะครับ จะพูดน้อยๆ เอาท่านผู้ชมบ่ต้องเว้าหลายนะครับ เดี๋ยวเอฟซีจะว่าบ่าวเฒ่าเว้าหลายนะครับ เพราะว่าเซียนเพิ่นเว้าน้อยนะครับผม เอาเลยครับคุณปุ้ย
ครับผม หลักร้อยเด่น 6 รอง 7 ครับผม
เดี๋ยวนะครับเด้อ 16 กุมภาพันธ์ 68 หลักร้อยนะครับ เด่นตัวไหนครับ
เด่น 6 รอง 7 ครับผม
หลักร้อยเด่น 6 รอง 7 ครับ ครับผม
เด่นบนเด่น 6 รอง 7 ครับผม
เด่นยังครับผม
6 รอง 7 ครับผม
เด่นบน เด่นบนกับเด่น 6 รอง 7 บ่ครับ
ครับผม
ได้ 6 กับ 7 ที่กัน
ครับผม
โอ้ ครับ ครับ
จับคู่ก็มี 65 ครับผม
65 ครับ
68 ครับผม
65 68 ครับ
69 ครับผม
69 ครับ
75 ครับผม
75 ครับ
78 ครับผม
78
79 ครับผม
79 ครับ ชุดเน้นครับคุณปุ้ย
65 68 69 ครับผม
65 68 69 นะครับ หลักร้อยเด่น 6 เด่นบนนะครับ เด่นบนเด่น 6 นะครับ เป็นนี้เป็นชุดบนอย่างเดียว นะครับ เป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับ สามตัวครับคุณปุ้ย
665 ครับผม
665 ครับ
668 ครับผม
668
669 ครับผม
669 ครับ
675 ครับผม
ครับ 675 ครับ
678 ครับผม
678 ครับ
679 ครับผม
679 นะครับท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักหลักร้อย 7 ท่านผู้ชม เพราะว่าหลักร้อย 7 นี่มาสองงวดแล้วนะครับ 779 นะครับ 700 งวดนี้บ่แน่เด้คุณปุ้ย ผู้ใดมักหลักร้อยกะ ผู้ใดมักหลัก 7 ท่านผู้ชม 765 768 769 775 778 779 นะครับ ตัวเน้นคือเน้น 665 668 669 นี่บ่ครับ
ครับผม
นะครับ คุณปุ้ยบ่ได้จับหลัก 7 ให้นะครับ แต่ว่า 6 นี่หลักร้อยนี่เด่นกว่า 7 เป็นบ่คุณปุ้ย
ครับผม
เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับ ถือว่าเป็นงวดแรกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชุดบนหลังจากบ่ได้ลงนะครับ บ่ได้ลงให้ FC มาโดนนะครับ FC ก็ถามกันเข้ามาหลาย คุณปุ้ยบัวใหญ่ชุดบนนะครับ ชุดบนอย่างเดียวหลักกับหลักร้อยนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ท่านผู้ชม หลักร้อยเด่น 6 รอง 7 นะครับ เด่นบนเด่น 6 รอง 7 อันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับ 65 68 69 ชุดเน้น 75 78 79 เป็นชุดรองนะครับ คุณปุ้ยจับแต่หลักร้อย จับแต่ 6 ใส่ด้วยท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดมัก 7 ก็จับ 7 ใส่ แต่ว่าหลักร้อยงวดนี้มัก 7 <coughs> บ่าวเฒ่ามัก 7 แต่ว่าคุณปุ้ยเด่น 6 665 668 669 เป็นชุดเน้น 675 678 679 เป็นชุดรองนะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัล หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับ ซ้อมเบิ่งก่อน เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ ชุดบนงวดแรก แล้วก็หลักร้อยนะครับ แคปหน้าจอครับผม จะกลับมาเดินดีบ่เนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เพราะว่าบ่ได้ลงมาโดนท่านผู้ชม ลงงวดนี้มั่นใจบ่คุณปุ้ย ชุดบนนี่หรือจังได
ผมมั่นใจครับผม
มั่นใจอยู่บ่
ครับผม
FC จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ว่าจะได้กลับมาเดินดีบ่นะครับ หรือผู้ใดมักนะครับ ผู้ใดมักก็ไปหาไว้ท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะมาลงให้ FC นะครับ แต่ว่าสูตรล็อกบัวใหญ่ก็ลงให้แล้วนะครับ เดินดี ล็อกบัวใหญ่ก็ถือว่าเข้ามาหลายงวด แต่ว่ามาแต่ตัวกลับ งวดที่ผ่านมา 15 กับมา 51 สำหรับล็อกบัวใหญ่ลงให้ไปแล้วนะครับ ชุดล่างคุณปุ้ยก็ลงให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดบนนะครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับเซียนพูดน้อยนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่ เอกลักษณ์ของเพิ่นท่านผู้ชมนะครับ เอา บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ เอาท่านผู้ชม ขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์แต่ละเซียนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บางเซียนก็จะเว้าหลายนะครับ บางเซียนก็จะเว้าบ่หลาย คือคุณปุ้ยนี่ครับผม เพิ่นก็จะเว้าส่ำนี้นะครับ ถามคำตอบคำนะครับ บ่เว้าเยอะนะครับ คำนวณมาได้จังใดก็บอกมาแค่นั้น จดปดนะครับ เน้นตัวนี้ รองตัวนี้แค่นั้น จะบ่มีต่อยาว อันนี้คือเอกลักษณ์ของเพิ่นท่านผู้ชม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับ เพราะว่าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นก็มีงานนะครับ เพิ่นว่างเวลานี้คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณที่เพิ่นเสียสละเวลานะครับ และก็คำนวณให้นะครับผม งวดนี้ชุดบนนะครับ ถือว่าเพิ่งลงให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ ซ่อมไว้ก่อน เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามักเข้าก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับ เผื่อมารางวัล มารางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับ เอานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ขอให้มีความสุขนะครับ ในวันแห่งความรักเด้อท่านผู้ชมเด้อนะ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ